สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ มาเจอกันตอนบ่ายๆกันแล้วกันบ่ายเท่าไหร่แล้วเที่ยงพอดีนะฮะ วันที่11นะครับผมเจอกันวันที่11 มีนาคม2566นะฮะ มาเจอกันก็เอาคลิปมาให้กันดูนะฮะวันนี้ก็จะเอาคลิปมาฝากที่มีชื่อว่า เลขย้อนรอยกันแล้วกันนะเพราะว่าเราจะย้อนดูว่าเลขออกหลักท้าย2เนี่ย ปีผ่านมาเนี่ย เสร็จแล้วมันออกอะไรนะฮะ เราจะย้อนรอยดูตัวเลข ประวัติศาสตร์เดินทางซ้ำรอยเสมอนะฮะ ตัวลอตเตอรี่ก็เหมือนกันนะลอตเตอรี่จากดวงดาวก็ มันก็จะ ไม่ต่างจากตัวที่มันเคยออก ชมเลยนะครับผม ไม่เสียเวลา นะ นี่คัดลอกไว้แล้วนะเขียนหัวให้หน่อยนะ เลขย้อนรอย เลขย้อนรอยเลขย้อนรอย ปี64นะฮะนี่ก็64นะฮะนี่ก็64นี่ก็64มีสองแผ่นนะแผ่นนี้ก็64แผ่นนี้ก็6 64นะ64ออก4ครั้งนะครับผม มีเลข422นะ นี่นะ422 890 42เลขล่าง19แล้วมาออก270นะ งวดถัดมามาออก270 272นะ งวดถัดมามาออก579จะมี7นะสังเกตว่าจะมี7 579 972เลข3ตัวท้ายนะ งวดถัดมาออก861แต่เลขล่างมาออก17เห็นไหม ติด7ซะเรื่อยเลยนะ มาดูแผ่นนี้372นะครับผม3ตัวนะ386 372มาออกที่037เลขล่างออก95 642ปี65นะ มาออกที่012แล้วก็232ปี65นะ929232มาออก703เลขล่างออก75นะฮะ เรามาดูว่าเราจะย้อนรอยมันนะ มันจะออกเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ ท้ายสองเหมือนกันหมดนะเราตั้งที่เลขสอดแนมดูนะ เลขสอดแนมนะฮะ ตั้งตัวนะฮะ ตั้งหลักสองนี่นะ2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็0เราลองขยับตัวเลขสักหน่อยนะ2 3 4 5 6 7ตรงเลขไอ้ ตรงเลขที่มันมาตรงนี้นะเราจะใส่ไปเลข3ตรงนี้นะ เลข6ตรงนี้เราใส่เลข7 0ตรงนี้ใส่เลข1นะ ได้ที่2 3 6 7 0 1เลขจะต้องมาอย่างนี้นะฮะ แทงลงมาอย่างนี้270นะออกตรงตัวเลยนะครับผมห้องนี้270 370 260 360นะออกตรงตัวเลยนะ270เห็นไหม272ออก579นะ579นั่น ถ้าไม่ไปมาหลักศูนย์ก็มาตรงนี้เนี่ย นี่79นี่เห็นไหมวกมาตรงนี้ นะครับผม72ออก61นี่61ก็อยู่ในโคจรเดียวกันนี่เห็นไหม ช่องนี้ช่องนี้นะฮะ2 3 4 5 6 7 8 9 0เราใส่ตัวเลขแถมลงไป อีกตัวหนึ่งนะ2 3 6 7 0 1นะฮะ ก็ยังถือว่ามาที่6เหมือนเดิมนะ นี่นะ หลัก8มาทางนี้ มาทางนี้6เขียนลองดูนะ60 61 70 71 ออก861ครับผม นี่นะ861ยังถือว่ายังอยู่ในตัวโคจรของตัวเลขนะ สำหรับตัวหลัก79ตัวนี้นะ79 2 3 4 5 6 7 8 9 0 6 5 6 7 0 1 8ใส่9ตรงนี้นะ2 3มันออก579นะครับผม เห็นไหมว่า6 7นะวกมาทางนี้ ไม่เดินตรงนะวก68 69 78 79มาได้เหมือนกันนะทางวกวก นี่เห็นไหม มาดูเลขย้อนรอยทางฝั่งนี้นะฮะ ออก307ออกไหมนะฮะ ตั้งดัก2ลองดู2 3 4 5 6 7 8 9 0ตรงกลางนี้ใส่7 6 7เข้าไป0 1เข้าไป2 3เรามาดูว่ามันออกไหมนะฮะ ออก037นะ370นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ติดคู่โต๊ดนะ3 0 3 7นั่นออกกลับไปทางนี้ก็มีนะเห็นไหม ยังถือว่าขัง เรามาดู012ตรงนี้นะ2 3 4 5 6 7 8 9 0 0 1 2 2 3ตรงนี้นะ2 3 6 7 0 1 1กับ2แต่ยังอยู่ในเส้นกลางๆเหมือนเดิมนะเห็นไหม012นะยังอยู่ในเส้นนี้เหมือนเดิม703ออกไหมห้องนี้นะฮะตั้งลองดู2 3 4 5 6 7 8 9 0นะ6 7 0 1 2 3 703ครับไปทางนี้เห็นไหม นี่0นะ นี่7นี่3 703เห็นไหม จะสังเกตเห็นว่า อยู่ในแนวนี้นะออกนะครับผม สมมติว่างวดนี้นะเลขย้อนรอย เรามาชมอีกทีหนึ่งนะ16มีคอ66นะฮะเลขย้อนรอยในงวดนี้ จะมาที่ตัวไหนนะฮะ652นะ714 652 714หรือ417เขียนผิดหรือเปล่า417นะครับผม417เลขย้อนรอยงวดนี้ ก็จะเดินมาที่ ตั้งหลัก2นี่แหละฮะ2 3 4 5 6 7 8 9 0เราเติมตัวเลขลงไปอีกตัวหนึ่ง6 7ตรงนี้นะ2 3 0 1นะฮะ เอา6 7เป็นหลักนะ ก็คงจะได้ตัวเลขออกมานะเป็นแนวทางที่มาประมาณนี้นะ60 61 70 71ถ้า0ข้ามมาทางนี้ก็2021 3031เส้นทางนี้นะ แต่ถ้าเส้นทางหลักร้อยนะเอา จับใส่ตรงนี้เลยนะ7กับ8นี่ใส่ หลักร้อยก็จะได้ที่ 460 470 420 430ถ้าเดินฝั่งนี้นะ ถ้าเดินฝั่งนี้นะ860 870 820 830นะ ถ้าศูนย์ท้ายนะ สามตัวมีประมาณเท่านี้นะแต่ยังไง ก็ยังชอบที่ตัวนี้อยู่นะ370นะ307 407 470นะครับผม ก็ระวังอีกตัวที่ยังไม่ประกบก็คือ40นะ40กับ80ก็ยังแรงอยู่นะ เพราะอยู่ในเส้นวงโคจรเดียวกันนะครับผม หมดเวลาครับผม ในเลขที่มีชื่อว่า เลขย้อนรอยนะ ประมาณเท่านี้แหละ อำลาพาจากครับเป็นแนวทางเท่านั้นเองไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี